สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านค่ะ วันนี้ป้าแมวพามาชมบอนสีสวยๆของป้าแมวนะคะ เอฟ ซี นะคะ ฝนตก ทุกจังหวัดหรือเปล่าป้าแมวไม่แน่ใจยังนะคะ ทักทายมาหาป้าแมวบ้างนะคะ เอฟ ซี ค่ะป้าแมวก็เป็นห่วงทุกท่านนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยค่ะ วันนี้ป้าแมวมีบอนสีสวยๆนะคะ มาจัดส่งฟรีไม่มีค่าส่งนะคะ ค่ะป้าแมวฝากเบอร์ป้าแมวก่อนจ้ะ โทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวเช้านี้สักสายๆหลังจาก YouTube เสร็จแล้วป้าแมวก็ไปออกไปขายลอตเตอรี่นะคะ เอฟ ซี วันนี้พรุ่งนี้ลอตเตอรี่ออกแล้วหวยออกแล้วนะป้าแมวก็ออกไปรับจ้าง รับจ้างประมาณ สามสี่ วันแล้วค่ะนะตั้งแต่ วันที่ยี่สิบมาป้าแมวก็ขายบ้างไม่ขายบ้างนะคะค่ะเดี๋ยวป้าแมวมาเริ่มต้นนี้นะคะ เอฟ ซี เปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะนี่นะเปิดด่างนะมานะคะเป็นฟอร์มกอไปเลยนะคะ <coughs> อันนี้ชื่อว่าณเมืองนนท์นะคะ เอฟ ซี ณเมืองนนท์ฟอร์มกอนะเปิดด่างมาสวยๆเลยนะคะได้ไป ได้ไปกี่ต้นเนี่ย สามถึงสี่ต้นเลยนะคะ เอฟ ซี สามถึงสี่ต้นนะเปิดด่างมาสวยมากนะคะเอาไปร้อยห้าสิบบาทนะคะส่งให้ฟรีค่ะเป็นฟอร์มกอนะคะ ร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะมาด้านนี้ค่ะตะละแม่จันทานะคะตะละแม่จันทาเป็นฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะส่งให้ฟรีค่ะนี่นะป้าแมวส่งให้ฟรีนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ นางยักษ์เบญจกายนะคะ เอฟ ซี นางยักษ์เบญจกายร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ มาต้นนี้ค่ะนาลีบุรพาคู่ไปกับหนุมานนะคะ อันนี้จะเป็นหนุมานอมพระพาหรือหนุมานเข้าเฝ้ายังไม่แน่ใจเนาะก็ขายหนุมานอมพระพาไปก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ในกระถางนี้ได้ไปสามต้นนะคะร้อยร้อยห้าสิบบาทค่ะร้อยห้าสิบบาทจ้ะค่ะมาถึงนางพิ้วนะคะเหลืออีกสี่กระถางนะคะ เอฟ ซี นางพิ้วเหลืออีกสี่กระถางนะคะ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะจัดส่งฟรีนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะ บางท่านมาถามว่าป้าแมว นางพิ้วไปถึงไม่เปลี่ยนกระถางได้เลยไหมเปลี่ยนได้เลยนะคะถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นแปดนิ้วก็ได้นะคะหรือถ้ายังไม่อยากเปลี่ยนก็ได้นะคะ เอฟ ซี รอให้เขาแทงหน่อขึ้นมาเป็นฟอร์มกอเยอะๆก็ได้นะคะแล้วแต่ เอฟ ซี เนาะนี่เป็นไม้ที่แข็งแรงเลี้ยงเลี้ยงนอกตู้ทุก ฟอร์มกอนะคะ มาด้านนี้นะคะยักษ์ลนพักนะคะ เอฟ ซี ยักษ์ลนพักนะคะใต้ใบจะมีหูเนาะอันนี้ก็เป็นฟอร์มกอนะคะได้ไปสามต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะป้าแมวตัดใบสูงๆเขาออกบางทีสูงมากไป มันก็แพ็คยากนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะแตกหลอดออกมาใหม่ๆถ้าบ้าน เอฟ ซี ถ้ามันสูงมากๆก็ตัดทิ้งนะคะเดี๋ยวเขาก็จะเกิดแทงหลอดมาใหม่แล้วก็จะสร้าง ให้หัวใหญ่ขึ้นนะคะบางบาง บางต้นอ่ะคือเขาสูงเกินไป สูงเกินไปนะคะ เอฟ ซี เนาะก็ตัดทิ้งเลยค่ะตัดไอ้ใบที่สูงๆทิ้งนะคะ มาแล้วค่ะเพชรสุวรรณโชคนะคะหลอดใหม่เปิดด่างมาแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ด่างสวยนะคะต้นนี้ด่างสวยมากเพชรสุวรรณโชคนะคะอันนี้เป็นบอนเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแข็งแรงจ้ะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ฟอร์มกอนี้เป็นฟอร์มกอของสีปาดนะคะ เอฟ ซี สีปาดนะคะฟอร์มกอนะ หัวใหญ่เลยนะคะได้ไป ห้าต้นถึงหกต้นเนาะนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะมาด้านนี้นะคะเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ เอฟ ซี ใบเขาจะคล้ายๆกันเห็นไหมคะนี่นะเห็นไหมคะ ใบจะคล้ายๆกันนะคะนี่สีปาดจ้ะ นี่หนุมานเชิญธงนะคะหนุมานเชิญธงก็ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ มาด้านนี้นะคะเป็นหนุมานคลองเมืองนะคะ เอฟ ซี มีสองกระถางนะคะ นะคะหนุมานคลองเมืองค่ะเอาไปร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะหนุมานคลองเมืองค่ะ มาด้านนี้นะคะเป็นบอนที่แผงมาจากวาสุกีนะคะเวลาโตมาใบเขาจะออกม่วงๆนะคะม่วงๆสวยๆเลยเนาะนี่นะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอนะคะฟอร์มกอละร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ดูแพนด้า เอฟ ซี ไหนแพนด้าสวัสดีก่อนลูก มาด้านนี้ค่ะเป็นยักษ์ปักหลั่นค่ะ เอฟ ซี ยักษ์ปักหลั่นเขาจะ กัดสีใบออกมาลักษณะนี้นะคะ นี่เนาะ สร้างหัวใหญ่แล้วนะคะยักษ์ยักษ์ปักหลั่นนะเอาไปร้อยห้าสิบบาทโอ้ยแมวมันอันนี้เจ็บ มาด้านนี้ค่ะ เอฟ ซี เป็นพญาหงส์นะคะพญาหงส์เนี่ยจะกัดสีสวยมากนะคะป้าแมวมีให้สองกระถางนะคะกระถางละร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะส่งให้ฟรีนะคะพญาหงส์จ้ะ ค่ะต่อมาเป็นหริกุลชัยค่ะหริกุลชัยเป็นไม้ที่สวยนะคะ เอฟ ซี กระดูกใบเข้มสวยนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะมีสองกระถางค่ะค่ะนางรากสดเทวีของป้าแมวนะคะ เหลืออยู่สองฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี เหลืออยู่สองฟอร์มกอนี้นะคะฟอร์มกอสวยนะคะในกระถางนี้ สองต้นนะคะสองต้นสองต้นนะคะไม้เป็นสร้างหัวแล้วเนาะอันนี้หลายต้นอยู่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะหลายต้นอยู่นะคะ ฟอร์มกอละร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ เวลาเขาจะกัดสีสวยแดงสดนะคะสวยนะคะแล้วก็เป็นบอนที่ป้ายด้วยนะคะนางรากสดเทวีค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ มีสองฟอร์มกอจ้ะ มาต้นนี้ค่ะหลวงพ่อพูนนะคะหลวงพ่อพูนเป็นบอนที่สวยอีกต้นหนึ่งนะคะ อยู่ในกระถาง ห้านิ้วเนาะนี่นะคะ เอฟ ซี เป็นไม้ที่สร้างหัวแล้วนะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มากระถางนี้ค่ะ เอฟ ซี สวยด่างนะคะนพเก้าคู่พระเจ้าจักรพรรดินะคะบอนด่างสวยๆแบบนี้นะคะในกระถางนี้มีสองต้นค่ะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทค่ะ เอฟ ซี ด่างสวยค่ะ มาต้นนี้ค่ะต้นนี้เป็นนพเก้า นพเก้าได้ไปหมดสามต้นนะคะ เอฟ ซี ได้ไปสามต้นเลยด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นะคะเรียกเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยเนาะ เอฟ ซี เอฟ ซี ไปถึงเปลี่ยนเป็นกระถาง หกนิ้วหรือแปดนิ้วได้เลยนะคะนี่นะป้าแมวเลี้ยงนอกตู้นะคะ ค่ะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะต้นนี้ได้ไปสามต้นนะคะกระถางนี้ได้ไปสามต้นค่ะนพเก้าด่างสวยๆแบบนี้นะคะ ค่ะอสงไขยนะคะอสงไขยต้นนี้ ทั้งหมดมี มันมีหัวแล้วนะคะป้าแมวขอสองร้อยบาทนะคะมีน้องเกิดมาอีกต้นนั้นนะสองร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ เอฟ ซี อสงไขยนะคะมีกระถางเดียวเนาะที่มีสามสามต้นแบบนี้นะคะมีกระถางเดียวค่ะสองร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะแล้วมาด้านนี้อสงไขยนะคะมีต้นเดียวนะคะนี่เปิดด่างมาสวยมากนะคะหลอดใหม่มาแล้วนะนี่นะคะ เอฟ ซี ต้นนี้ป้าแมวขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะส่งให้ฟรีจ้ะ ต่อมาเป็นชายชนนะคะชายชนอันนี้มีสองต้นนะคะสองต้น ร้อยห้าสิบบาทค่ะกระถางนี้นะคะขอร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ อยู่ในกระถาง ห้านิ้วค่ะ อันนี้บอนที่มีหัวแล้วนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เอฟ ซี ไปถึงก็ไปเลี้ยงไว้อย่างนี้หรือจะเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วก็ได้นะคะเลี้ยงไว้อย่างนี้ให้ต้นนี้เขาโตอีกหน่อยนึงนะคะเป็นจะเป็นฟอร์มกอสวยเลยร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต้นนี้ม่วงจรัสสกุลคู่กับ มัคควานนะคะคู่กับมัคควานเนาะได้ไปได้ทั้งหมดไปสามต้นนะคะ เอฟ ซี ได้ไปสามต้นเลยนะนี่นะคะได้ไปสามต้นนะคะ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะหงดารุณคู่กับสุมาอี้นะคะสุมาอี้เนาะ หงดารุณนะคะกัดสีแบบนี้แล้วสุมาอี้ก็สวยนะคะเป็นบอนเก่านะ กระถางนี้ป้าแมวก็ให้ไปร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ด้านนี้หงดารุณ หงดารุณอย่างเดียวนะคะได้ไปสามต้นนะคะหงดารุณสามต้นเนาะหงดารุณเนี่ยเวลาเขากัดสีเขาจะสวยนะคะ เอฟ ซี เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะหงดารุณนะคะ ค่ะมาต้นนี้อีกต้นหนึ่งเป็นเจ้าจักรพรรดิ เปิดด่างมาสวยมากคู่ไปกับสุมาสุมาอี้นะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะเจ้าจักรพรรดินะคะคู่กับสุมาอี้นะคะ มากระถางนี้สุมาอี้อย่างเดียวนะคะได้กระถางนี้ได้ไปสองต้นนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะจัดส่งฟรีค่ะ กวนอูนะคะกวนอูเป็นฟอร์มโกเลยในกระถางนี้ได้ไปสี่ต้นนะคะ เอฟ ซี สี่ต้นร้อยห้าสิบบาทจ้ะร้อยห้าสิบบาทนะคะกวนอูค่ะ ธิดาสวรรค์นะคะ เอฟ ซี อันนี้ไม้เนี่ยสีที่สีเขาไม่สวยเนี่ยคือเขาเขายุบ เขายุบตัวแล้วนะคะอันนี้หัวใหญ่มากนะคะ เอฟ ซี หลอดใหม่มานี่สวยมากนะคะธิดาสวรรค์นะหลอดใหม่มาสวยมากค่ะนี่นะคะหลอดใหม่เขาอันนี้ไม้เขาหัวใหญ่แล้วค่ะ เอฟ ซี ป้าแมวก็ขายให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะธิดาสวรรค์นะคะ นี่นะคะมีน้องแทงออกมาแล้วนะนี่นะคะ เอฟ ซี เนี่ยนี่นะคะ มีน้องแทงออกมาแล้วนะเป็นไม้เขาหัวใหญ่มากแล้วนะนี่นะคะป้าแมวขายให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะธิดาสวรรค์จ้ะ มาด้านนี้เป็นฟอร์มโกเลยค่ะ เอฟ ซี หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นอันนี้เป็นไม้ที่หัวใหญ่แล้วนะคะได้ไปห้าต้นเนาะนี่ก็กำลังแทงออกมาอีกนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะหอกสัตว์โล หอกสัตว์ สัตตะโลหะนะพูดผิดหรือเปล่าขออภัยนะ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาต้นนี้เป็นนางกิรินีเทวีอันนี้ไซส์แม่พันธุ์นะคะ เอฟ ซี ไซส์แม่พันธุ์นะ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะนะคะนางกิรินีเทวีจ้ะ มาด้านนี้นะคะเป็นมหาชัยนะ มหาชัยเป็นบอนป้ายสวยค่ะไปร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ <coughs> หนุมานผสานกายนะคะมีสองกระถางค่ะ เอฟ ซี สองกระถางนะคะเป็นไม้ป้ายอีกต้นหนึ่งที่เลี้ยงยากและทำยากมากนะคะหนุมานผสานกายนะนี่นะคะ เอฟ ซี เอาไปกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะหลอดใหม่มาก็ป้ายสวยนะคะ นี่นะคะหลอดใหม่มาทั้งสองต้นเลยป้ายสวยค่ะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะหนุมานประสานกายนะคะ ต่อมาเป็นเท้าทองอินค่ะ เอฟ ซี ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ต่อมาเป็นดารานพรัตน์นะคะ เอฟ ซี ป้าแมวเอาไว้นอกตู้หมดเลยนะนี่นะคะ ดารานพรัตน์นะคะ หลอดใหม่มาแล้วนะ ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันจ้ะ วะวิลันวิลินยาเป็นบอนอีกสวยอีกต้นหนึ่งเนาะ อีกสวยอีกต้นหนึ่งนะคะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันนะคะ เอฟ ซี ร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ มีสามกระถางนะคะ มาต้นนี้ค่ะศิลานักปราชญ์ต้นนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ ไซส์แม่พันธุ์เลยนะ มีต้นเดียวนะคะเอาไปร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ อันนี้เป็นไก่อมรินทร์นะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอค่ะร้อยห้าสิบบาทเท่ากันค่ะ ด้านนี้เป็นนกสดายุนะคะ มีสองฟอร์มกอนะ ฟอร์มกอละร้อยห้าสิบบาทค่ะ หงสุวรรณก็ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ ค่ะ เช้านี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน เอฟ ซี เท่านี้นะคะ วันนี้ป้าแมวขอขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ